หนึ่งใน Eco Car ที่ขายดีและประหยัดน้ำมันที่สุดในประเทศไทยกับ Yaris ห้า ประตูหรือว่า Yaris Hatchback คันนี้เลย มาด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี กับอีก เก้าสิบสอง แรงม้า วันนี้โฟกจะพามาดูเหตุผลที่ว่าทำไม Yaris ห้า ประตูหรือ Yaris Hatchback คันนี้ถึงเป็น Eco Car ที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยกันครับ
ถ้าพูดถึง Eco Car คงหนีไม่พ้นเรื่องความประหยัดน้ำมัน Yaris คันนี้ประหยัดน้ำมันตั้งแต่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม กิโลลิตร เติมน้ำมันได้ตั้งแต่ อี ยี่สิบ ครับ เรื่องการขนของไม่ต้องพูดถึงขึ้นชื่อว่าเป็นรถ ห้า ประตูแล้ว ข้างหลังสามารถขนของได้เยอะเลยครับ จะสังเกตว่า Yaris คันนี้ข้างหลังกว้างขวางมาก มีที่เหลือพอให้ขนของอีกเพียบเลยครับ แถมคันนี้ยังมีที่เก็บของด้านล่างให้เก็บของเป็นสัดเป็นส่วนอีกนะครับ ภายในกว้างขวางเนื่องจากตัวรถเนี่ยถูกออกแบบมาให้หลังคาสูงกว่าปกติมากเลย อย่างตัวโฟกสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร จะเห็นว่าพื้นที่ด้านบนเหลือเยอะมากเลยทำให้ภายในรถเนี่ยดูโปร่งและดูโล่งมากเลยครับ ตัวเล็กกระทัดรัดน่าทะนุถนอมด้วยความเป็นรถ ห้า ประตูทำให้ช่วงท้ายเนี่ยสั้นกว่ารถปกติ เหมาะสำหรับการขับขี่ภายในเมือง ปัญหาเรื่องการหาที่จอดจะหมดไปครับ และที่รถโตโยต้าพลาดไปไม่ได้ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกแบบครบครัน ไม่ว่าจะเป็นเรือนไมล์การขับขี่ที่ดีไซน์ออกมาให้สปอร์ตมากๆ ปุ่ม push start ที่เพิ่มความเรียบหรูดูแพงให้กับรถ หน้าจอสัมผัสขนาด
คุณ
เก้า นิ้ว สามารถเชื่อม Android Auto และ Apple CarPlay ได้เลย เบาะภายในเป็นเบาะหนังทั้งสวยทั้งทำความสะอาดง่ายเลยครับ ไฟหน้าและไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding กล้องบันทึกหน้าหลังที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ อีกทั้งยังมีระบบ Smart Entry เพียงแค่พกกุญแจไว้ในตัวก็สามารถเข้ารถได้แล้ว ไม่ต้องถือเพื่อล็อกหรือปลดล็อกรถ ราคาเป็นมิตรจับต้องได้ ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมค่างวดสุดพิเศษผ่อนแบบสบายกระเป๋า เพราะคันนี้ฟกจัดดอกเบี้ยให้แบบพี่ไม่กล้าปฏิเสธเลยครับ
ถ้าพี่ๆคนไหนนะครับกำลังมองหา Eco Car ที่คุ้มค่าประหยัดน้ำมันแถมอุปกรณ์ครบแบบนี้นะครับฟกแนะนำ Yaris ห้า ประตูคันนี้เลยนะครับ รับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง แถมสปอยเลอร์แท้จากแบรนด์ Lusso ไปเลยนะครับ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก ห้า หก เก้า แปด เจ็ด หรือสามารถทักไลน์แอดมาพูดคุยกันก่อนได้นะครับ แอทโตโยต้าโปรดีขอบคุณมากครับ